สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับมาดามแอนคิทเช่นค่ะวันนี้ คือต้องบอกก่อนเลยว่า แม่ๆหลายคนคงจะมีปัญหากับการหมก ไม่ใช่หมก หมดมุกการทำอาหารเช้าให้ลูกๆใช่ไหมคะ หนึ่งในนั้นก็คือนี่แหละค่ะ ตัวมาดามเอง หมดมุกมากๆตอนเช้านี้แบบ กินอะไรดี กินอะไรดีจนบางครั้งแบบคิดไม่ออกเด็ก กินคอนเฟกโกโก้คันอะไรไปอย่างนี้แล้วกันลูกนะคะมามาคิดไม่ออกแล้วจริงๆนะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาชวนทำเมนูที่เรียกว่า เอ้ยทำง่ายแล้วก็ได้คุณค่าทางอาหารด้วยนะคะ เรียกว่า ครบเครื่องเลยนะคะ ที่สำคัญคือเหมาะกับคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาอย่างมาดามแอนด้วย วันนี้เราจะมาทำอะไรที่ง่าย ๆ ที่แบบเออทำเสร็จ ยัดเข้าทิ้งไว้แล้วก็เดี๋ยวรอมันสุกอะไรอย่างนี้เลยค่ะ แล้วส่วนมาดามแอนนะจะเดินไปแต่งตัวจะไปทำอะไรเดินคอยกลับมาดูบ้างก็แล้วแต่เลยค่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกับมื้อเช้า Breakfast สุดพิเศษมื้อนี้เลยค่ะ วัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราก็จะมีขนมปังแบบตัดขอบนะคะหนึ่งอย่าง หรือถ้าใครชอบกินขอบแบบแข็งๆหน่อยก็ เอาซื้อแบบขอบก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เราก็จะได้หนึ่งแถวนะคะ แล้วก็จะมีไข่ไก่ดิบหนึ่งฟองนะคะ หรือไม่ใช่หนึ่งแพ็คจะใช้เท่าไหร่ก็ได้คือถ้าจะทำสี่คนกินก็อาจจะใช้สี่ฟอง หรืออาจจะแบบคนละฟองสองฟองก็ได้ก็เตรียมไว้ เชื่อว่าทุกคนคงมีไข่ไก่ติดบ้านอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ พริกไทยดำหรือพริกไทยธรรมดาก็แล้วแต่แต่พอพริกไทยดำมันก็จะช่วยให้แบบ อาหารมันดูมีสีสันนะคะ แล้วก็จะมีถ้วยแบบนี้ค่ะ ขนาดก็จะประมาณแบบ เออใส่ไข่ ลูกหนึ่งพอดีแบบ พอดีพอดีเลยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีกระบอกเอาไว้คลึงขนมปังนะคะ ใครมีไม้นวดแป้งเนี่ยก็ได้ แต่เชื่อว่ามันเวอร์เกินเนาะ คนที่จะมีไม้นวดแป้งคงจะต้องแบบว่า ทำเบเกอรี่เป็นคง ไม่ได้ทำเมนูอะไรง่ายๆง่อยๆแบบนี้แน่นอนอ่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อ่ะเราก็จะเอาขนมปังนี้นะคะ ออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะมากลิ้งให้มันแบนๆค่ะ ก็จะใช้แบบ วัสดุอะไรก็ได้นะที่แข็งหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เวลากลิ้งก็จะต้องสลับด้านกันแบบนี้ เพื่อที่เพราะว่าเวลากลิ้งแล้วขนมปังมันจะยืดออกมาอีก อาจจะไม่ต้องแบบแบนแต๊ดมากก็ได้นะคะ เราได้ลักษณะประมาณนี้แล้วเห็นไหมความหนา ประมาณนี้อ่ะเราก็จะ บุลงใส่แบบนี้เลยค่ะ อาจจะต้องช่วยช่วยจีบมันนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ทำอีกอันหนึ่งแล้วกันไหนๆทำแล้ว เดี๋ยวเราได้แบบนี้เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเราก็จะตอกไข่ลงไป เสร็จแล้วเราก็โรยพริกไทยลงไปนะคะ ให้เพิ่ม สีสันนิดหน่อย เข้าเตาอบเลยค่ะ เราจะใช้ไฟบนล่างนะคะ สักประมาณ สิบห้านาทีค่ะ ไฟค่อยๆแดงแล้ว ก็แค่นี้นะ คุณแม่ก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวทำอะไรก็ได้นะคะ แต่ก็อาจจะต้องมีมาชแวบชแวบดูนิดนึงละกันเผื่อขนมปังมันไหม้ค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ สองถ้วยแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ คือเวลากินนะ ถ้าพอมันหายร้อนแล้วก็เหยาะซอสนิดนึง เด็กๆก็สามารถแบบกัดกินได้เลยนะคะ แต่ต้องระวังว่าไข่สุกหรือเปล่านะ อ่ะ เราก็จะมาชิมเลยละกันเนาะ ก็เหยาะแม็กกี้นิดนึง นะคะ หรือถ้าใครแบบอยากกินกับซอสพริกอะไรเงี้ย ก็ บีบลงข้างๆได้เลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาชำแหละดูกันละกันเนาะ ว่ามันจะเป็นอย่างไร ยังไงดีเนี่ย คือเหมือน ข้างในข้างหน้ามันดู สุกนะ แต่พอเจาะกดเข้าไปนิ่มๆจริงๆอ่ะ มันดูยังไม่สุกเท่าไหร่เลยอ่ะ อ่ะ ตอนนี้ไข่ก็จะมีความแบบ เยิ้มๆนะคะ นี่ไข่ยางมะตูมเล็กๆ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะแบบมาตูมแบบนี้ สวยงามเลย นะคะ คือต้องบอกว่าไข่มันสุกกำลังดีที่แบบมาดามแอนชอบเลย เพราะฉะนั้น ชิ้นนี้นี่เลิฟมากๆนะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ เด็กๆเช้าๆเนี่ยฟองนึงก็อาจจะอิ่มแล้ว แล้วก็เสริมด้วยนมหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ อ่ะ เรามาถึงอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่ เราเอาออกจากเตาก่อน เพราะฉะนั้นมันคงจะต้องมีความแบบ เขาเรียกไงอะ มีความเยิ้มของไข่มากกว่าอะไรเงี้ย ไข่แบบ ยังไม่ค่อยสุกอะไรอย่างงี้ อุช อุช นะคะ เดี๋ยวเรามาแหกพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ แต่มันก็แบบใกล้เคียงกันเนาะ นี่ อารมณ์แบบนี้เลย จริงๆอันนี้ออกจากเตาก่อนพอประมาณเลยอะ แต่ทำไมดูไข่ตรงข้างล่างมันมีความสุกมากกว่า อืม ไม่เป็นไร ก็จะเลือกสุกประมาณไหนนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบบางคนชอบแบบคล้ายๆไข่ลวกก็สามารถกินได้นะคะ ไม่ต้องรอให้มันสุกเยอะอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นเด็กๆก็อาจจะกินให้มันสุกนิดนึงอะไรอย่างงี้ละกันเนาะ อืม โอเคค่ะ ก็จริงๆมันเป็นเมนูที่เรียกว่าทำง่ายมากๆเลยนะคะ ในตอนเช้านะคะ แถมว่าอย่างที่บอกว่าได้คุณค่าด้วย เพราะไข่มีโปรตีนสูงมากๆเลย เด็กๆควรกินไข่ให้ได้ทุกวันนะคะ ใครที่ไม่ชอบกินก็ฝืนนิดหน่อยละกันนะคะ เพราะว่ามันดีต่อร่างกายเราให้แข็งแรงเยอะๆเลย โอเค วันนี้มาดามแอนเดี๋ยวขอจะไปจัดการให้หมดนี้ก่อนนะคะ เพราะวันนี้ไม่มีใครอยู่ช่วยเลยค่ะ เพราะอินนะ ไม่งั้นปกตินะ ทำเสร็จได้กลิ่นหอมๆนี่ต้องวิ่งพุ่งตัวมาแล้ว แต่วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้าน อ่ะ ไปแล้ว ใครอยากไปลองทำก็ลองทำดูนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย